อันนี้เป็นของที่เราสั่งมาจาก Shopee นะทุกคน ของส่วนใหญ่จะเป็นของใช้ของน้องแมวนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเป็นชิ้นนี้เลยนะทุกคน
ยัง ชิ้นนี้จะเป็น พรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น แผ่นเช็ดเท้าของน้องแมวทุกคน นี่แผ่นใหญ่มาก นี่ ประมาณนี้ กรีดกันเลยดีกว่า กรีดไปเลย นี่ อุ้ย มีดคมมาก คือกรีดไปถึงข้างในเลย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่น้องแมวนะทุกคน เราสั่งมาเป็นไซส์ L ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่สุดของทางร้านเลย ที่เราสั่งมาเป็นไซส์เนี้ยเพราะว่าเราอยากให้มันใส่ได้สักประมาณแบบสองตัวเนาะ คือก่อนหน้านี้เรามีแผนที่จะซื้อมันนานมากๆ แต่เราไปดูที่ร้านขายอุปกรณ์ที่เครื่องใช้ของน้องแมวอะ มันค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยเลยไม่ซื้อเนาะ แล้วหลังจากนั้นอะเราพาน้องแมวไปหาหมอด้วยวิธีการใส่ตะกร้า แล้วมันเป็นตะกร้าเล็กๆอะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออุ้มไป คือเรามีแมวทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหม แล้วมันลำบากมากๆ จนทำให้ในที่สุดอะเราตัดสินใจมาหาใน Shopee ก็เจอร้านนี้ ร้านที่มันแบบเออไม่ได้แพงมาก แล้วเราก็แบบซื้อได้ ส่วนเบาะรองที่เขาให้มานะทุกคนมันนิ่มมากเลย แล้วก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยด้วย แล้วก็แบบแผ่นใหญ่ซึ่งน้องน่าจะแบบอยู่ได้สบาย แล้วก็มาดูกันที่ห่อเล็กดีกว่า ห่อเล็กอันนี้ อันนี้เราพอจะรู้ว่าข้างในมันคืออะไร แต่ว่าเราจะมาแกะให้ดูนะทุกคน นี่ อันนี้มันจะเป็นคาร์บอนที่เอาไว้ใช้สำหรับดับกลิ่นอึกลิ่นฉี่ของน้องแมวนะทุกคน คือพลอยอะสั่งห้องน้ำของน้องแมวแบบเป็นที่ครอบมาใช่ปะ แล้วข้างบนอะเขาจะมีเหมือนที่ใส่สำหรับเป็นซองคาร์บอนอะ เออ อันนี้พลอยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมี มันมีอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พลอยไม่ได้ใช้ห้องน้ำแมวที่ ที่เป็นที่ครอบนะ ก็เลยตัดสินใจลองสั่งอันนี้มาใช้ดูเผื่อว่ามันจะช่วยเรื่องกลิ่นได้มากขึ้นเนาะ ต่อไปเป็นชิ้นที่สี่นะทุกคน อันนี้ อืม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า แกะ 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 อืม อืม เนี่ย อันนี้จะเป็นชามข้าวน้องแมวนั่นเองทุกคน เขาแพ็คดีมากเลยอะ ดูดิ แบบบับเบิ้ลแบบหนาแน่นมาก นี่นะ อืม เขาแพ็คมาดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นถังสีนะคะ นี่เป็นสีนี้ทุกคน ก็เหมือนกันเลยแต่ว่าอันเนี้ยเราสั่งสองรอบ เพราะว่ารอบแรกอะเราไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้ แล้วก็กลัวว่ามันจะไม่พอ ก็เลยต้องสั่งอีกรอบนึงโอ้ เขาแถมอันนี้ด้วย อืม นี่ ก็คือเป็นยี่ห้อนี้หมดเลยนะ สามอันเนี้ย ชิบ โอ้ยมันเล็กกว่าที่คิดเยอะเลยอะทุกคนมันเล็กมาก มันโอเคใช่ไหมเราสั่งมาตั้งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย เออเดี๋ยวเราลองไปใส่ให้น้องแมวดูดีกว่า อืม นี่ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำพื้นที่ให้น้องนะทุกคนเดี๋ยวเอากล่องลงเดี๋ยว อย่างแรกนะคะก็คืออันนี้ เราจะเอามาใช้กับถังสีอันนี้นี่แหละ แล้วก็ อย่างที่สองเป็นกาวเป็น เป็น อันนี้เป็นกาวยางที่เราสั่งมาเพิ่มเพราะว่าเราสั่งหญ้า มาปูให้น้องใช่ไหม ก็อาจจะต้องใช้กาวเพื่อต่อแผ่นหญ้านะ เราสั่งมาสองกระปุกเลย แล้วก็อันนี้เป็นใยต่อเหมือนกัน อันนี้คือเราก็สั่งมาเพิ่ม จริงๆเราสั่งมาแล้วด้วย สั่งมาพร้อมกับหญ้านะคะ เขาก็ส่งมาให้แล้ว แต่อันนี้เราสั่งต่างหาก แล้วก็แป้งเนี่ยฮะ เราก็ไม่รู้ว่าใช้แป้งขนาดนี้มันจะเสร็จเมื่อไหร่นะ แต่ว่า ก็คิดว่าประมาณนี้ก็พอแล้วแหละ เพราะคงใช้แค่ครั้งเดียว อันนี้จะเป็นผ้าม่านที่เราสั่งมาสำหรับติดห้องนะทุกคน ไม่ใช่ของใช้ของน้องแมวนะ แต่ว่ามันส่งมาพร้อมกันเราก็เลยแกะเลย อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องที่เราลองสั่งมาเล่นๆจาก Shopee นะทุกคน มันราคาแค่ เจ็ดสิบ บาทเองอะ ซึ่งจากที่เราแกะดูก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่ากับราคา เจ็ดสิบ บาทอยู่นะ มันไม่ได้แบบว่ากิ๊กก๊กขนาดนั้น แต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้สำหรับแบบถ่ายงานแบบเป็นกิจลักษณะหรือใช้กับกล้องตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แต่ถ้าแบบถ่ายอยู่ในบ้านหรือแบบว่าอยากพกพาแบบถ่ายกับโทรศัพท์อะไรเงี้ย ใช้กับโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ราคาไม่ได้แพงมาก
เฉาก๊วยปอย
อ้าว กินหญ้าแล้ว <laughs> ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่เราสั่งมา แล้วก็มาแกะให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะมีของบางอย่างอย่างเช่นห้องน้ำน้องแมวเนาะ แล้วก็เป็นพื้นหญ้าที่เราไม่ได้เอามาแกะในห้องนะคะ เราแกะข้างล่างเนาะ ก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ